สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ที่หมอชิดนะคะ มีคนฝากของมาให้ซอ ฝากขนมมาให้ซอนะคะ
อ่านให้แห้งเลยเด้อ
รอทำการแสดงนะคะ ตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
ฝนลินนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นของโปรด
เหรอคอยก็ได้กินอันนี้แหละมือวะมือก้อนเนี่ย
ใช่ ขนมเปี๊ยะลาวา
ลาวาไข่เค็ม
ไข่เค็ม
เลิศคืออย่างนี้ ของโปรดเลยติ
ชอบ ขอบคุณนะคะ ไม่รู้ว่าใครแต่แบบ น่ารักมาก
น้องอะไรบุ
ดีใจที่ได้มาเจอซออ่านให้
ดีใจที่ได้มาเจอในวันนี้นะคะ เหมือนได้ชาร์จแบตเลย ติดตามผลงานคุณจะครบ1 ปีแล้วมีความสุขและใจฟูทุกครั้ง ที่ได้ฟังเสียงเพลงจากคุณ
โอ้ยขอสิให้
ดีใจที่ความพยายาม
กูก็เรียนตัวเจ้าของแต่
และความสามารถของคุณในวันนี้ประสบความสำเร็จในอีกขั้นแล้วนะคะ ต่อไปจะรอติดตามเพลงใหม่ของคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ในฐานะแฟนคลับก็จะทำหน้าที่แฟนคลับให้ดีที่สุดเช่นกันค่ะ
โอ้ยน่ารักเนาะ
น่ารัก
เออแบบนี้
ครับขอบคุณแบบ
คือพลังงานดีๆกำลังใจ
เชื่อบอว่า อันฉันอ่านไปได้เงี้ยสิฉันสิให้ไป
เธออ่านก่อนแมันบอ
มันจะแน่นขึ้นแน่นขึ้นบ่ฉันว่าท่านอ่าน
ไม่อันนี้ก็เพิ่งเขาฝาก
เขาเพิ่งเอามาให้ฝากมาให้สอ
กับพี่แจ็คกี้มา
ถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะมีแบบ
กำลังใจ
เออ
เออว่าอย่างว่ามันติดต่ำหัวใจแล้วมันจะเป็นแบบ
มันแน่นขึ้นแน่นขึ้นไม่รู้
เยอะมากพี่แจ็คกี้อยู่ในโทรศัพท์เยอะมาก
เหรอ
จะเป็นแบบ ข้อความที่แบบว่า
มีแต่ทางบวกมันจะนอนบ่
ไม่เคยติดตามเลยอะไรอย่างเงี้ยในอะรักอรดีกอดกอดคือแบบ
อ่า
เราไม่ได้ตอบเขาอ่ะ
อ่า
แต่เรารู้ว่าแบบเขาส่งข้อความมาส่งกำลังใจนะคะสู้ๆนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม ญาติมันสิเก็บเงินไว้ฉันบ่ได้มันสิลักเงินฉัน นี่นะคะวันนี้ที่หมอชิด
ขอบคุณนะคะ
ของโปรดเลยเตะลาวาเนี่ย
ใช่ ขนมเปี๊ยะลาวาไข่เค็ม
แซ่บอีหลีอันที่แรกกินที่แรกบ่ฮู้จักว่ามันสิทะลักแหม
อร่อย แล้วต้องเป็นยี่ห้อนี้ด้วยนะ
ยำปุ๊บมันเหี่ยออกเลยใช่ โอ้ยเขาเลยจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ดอก
ได้อยู่
นะคะ
เคยเห็นบอตะกี้ข่อยพกไปซุมือข่อยบ่ให้คนกิน
อันนี้บ่
ซุ่มนี่ว่าได้กินข่อยพกใส่กระเป๋าไปตลอดอีจวงว่าเอามาอีกแล้ว เอามาอีกแล้วข่อยพกไปตลอดเด้
เออ เออ
แต่ว่าไม่กิน
อ่า
ขี้ที่แบบ
แนวมากกว่าติ
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวแบ่งกันเพราะกินเยอะไม่ได้อ้วน
บ่ ฉันก็บ่แบ่งไผค่ะ
ขนมนี่กินได้หมดทุกอย่างแต่ว่ากินอย่างละชิ้น
ข้อยก็บ่แบ่งผู้ใดคือกัน ข้อยก็กินผู้เดียวได้มื้อใดวะเพิ่นเอามาให้มื้ออยู่อัน บางปะกงก็มีคนเอาเนี่ย
อันนี้คนละชิ้นกับพี่บอย
อ่า โอ้ยหากินบ่ได้แล้วเด้อนี่
หากินยาก
ขนมพระบิดาตัวนี้
ไม่ละบาทเนาะ
ขนมพระบิดาตัวนี้
ไม่ละบาทเนาะตะกี้ ร้อยสองอันบาท
ขนมพระบิดา
โอ้ยอันตะกี้ไปโรงเรียนน่ะได้เงินไป3 บาทท่านบอ3 บาท 5 บาทบอ
5 บาท
ของอา3 บาท
ได้เงินไปโรงเรียน5 บาท
เออ
อีหลีม.1ข่อยยังได้20 บาทอยู่10ป4ป10 บาทท่านเนี่ย10 บาท
เออ
มานี่ฮอดผู้จัดการมาฮอดไอ ปีใดหัวตาสีมาได้ขยับ นอน
แสดงว่าท่านอันเงิน
เปล่าเปล่าเปล่านอนนอน
เราสิเดิน
แหย่เท้าเขาลุกเลย
สวัสดีค่ะ ตื่นสั่น ฝนลิ้นพี่น้อง มันมีความสุขในการนอน ดูบอลไป
คนหยุดแล้วใช่ไหม
มันลิ้นลิ้นคือเขาลิ้นปล่อย
บางๆครับยืนได้ คนเยอะไหมครับพี่โต้งข้างหน้า
ๆหลายอยู่หลายอยู่ กำลังสิเต็มเดิน พร้อมแล้ววันนี้คืนนี้
อีหยังเฮ็ดหยังนี่
ไม่อย่างเพิ่งเห็นหยังน่ะ
แดงมองอยู่
อันปาดเป็นเสือกบ่
เออ
ปาดเป็นเสือก
ปาดเป็นเชือกต่อกัน
ตัดเป็นเสือกต่อกันจ้องไปพุ่น พร้อมแล้วนะคะ ฮะ
มื่อนี้ที่แคบ
พี่นาพฤษภาพ่อกัน หลังปีใหม่นี่นะ พฤษภาพ่อกัน อุบล ลุงมาแฟนครับรอพ่อเห็น ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยเห็นว่าอยากเห็นตัวจริง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอ อ
สวัสดีค่ะ
อย่าเห็นนะเห็นได้ยูทูบ
แม่นบ่โอ้ย
เกิดมาแม่หนาวบ่เคยเบิ่งหมอลำ
บ่
นั่งเก็บแต่ค่าเช่าแท็กซี่
ตี้
เฒ่าแก่แท็กซี่ซอย 33
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เลยอยากมาเห็นน้องในยูทูบเบิ่งประจำ
ตี้
จนว่าแม่ได้ขึ้นดาวเด้
จบค่ะจบ
ขึ้นดาวติดตามอ่ะ
แม่นว่าแม่
คำเงานิยมสุขเห็นน้องเลยนี่
อ๋อขอบคุณค่ะแม่
คำเงานิยมสุข
ขอบคุณค่ะแม่
ว่าไม่ยังดอกคือปีหน้านี่เขาเสียบุญไฟไง
จ้า
เพราะว่าแม่เคยเอาระเบียบวัฒนศิลป์ไปลงแล้ว
จ้า
เออปีนี้ไม่ได้เก็บบัตรเก็บหยังดอก
จ้า
เพราะว่าแม่เป็นประธานใหญ่อยู่ปุ่นแม่กับ
ค่ะ
พุทธภา
โอ
ปีห้น้า
ขอบคุณค่ะแม
จังไดแม่สิ่ติดต่อมาบ่เอาไผดอก
จ้า
แต่ ตอนนั้นกับระเบียบแม่เป็นคนจัดการ
อ๋อ
200,000ได้200,000 200,000ได้ให้ระเบียบไปบอก200,000กว่า
อ๋อ
ตอนนั้นแต่เลยว่าเห็นน้องในนั่นน่ะแต่เลยว่า
ขอบคุณค่ะแม่
โอ้ย โอ้กะ
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณแจ๊คกี้